งานนี้สุดจะทน กู้ภัย งัดหลักฐานเด็ด โต้กลับเพื่อนแตงโม ช็อกวงการบันเทิงเมื่อคุณแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์นักแสดงสาวชื่อดัง ได้พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่ารเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อน ในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กระทั่งพบร่างของคุณแตงโม เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ผู้จัดการของดาราสาวเปิดเผยถึงสาเหตุเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือ ทำให้พลัดตก โดยกระติกกับแซนได้แถลงนาทีเกิดเหตุแตงโมนิดาตกเรือ แซนเห็นจังหวะที่แตงโมพลัดตกน้ำหรือไม่ เขาตกหงายหลัง พลิกด้านข้างลงไป เขาไปปัสสาวะ โดยจับขาแซนสองข้างไว้ แซนได้จับคุณโมไว้ไหม แซนนอนเล่นมือถืออยู่ ตอนนั้นเมาไหม มีการดื่มมาก่อนหน้านี้ไหม แซนตอบว่าดื่มนิดหน่อย คุณแตงโมเมาไหม แซนตอบว่าไม่ทราบ ทีมข่าวได้รับภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที ตามเวลาในกล้อง หลังจากเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนของแตงโม กลับมาที่อู่เรือ โดยมีไฮโซปอกำลังโทรศัพท์หาใครบางคนอยู่ ซึ่งบุคคลที่แตงโมเรียกว่าเพื่อน ไม่มีใครอยู่ในที่เกิดเหตุ รอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เลย โดยคุณต่ายสายธารหนึ่งในจิตอาสาของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ร่วมปฏิบัติการภารกิจค้นหาแตงโม ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยระบุว่าการสนทนาสรุปสั้นๆ แบบได้ใจความมาให้นะคะ แซน กู้ภัยมาช้า เน้นว่ามาช้ามาก โทรหลายรอบ มีหลักฐานด้วย ปล.กู้ภัย เวลาออกเหตุ เขามีแจ้งเวลาเข็มไมล์กับทางศูนย์วิทยุพระนครนะคะ กู้ภัย ผมไปถึงก็สอบถามข้อมูลตามขั้นตอน แต่เขาก็ไม่บอกรายละเอียดอะไร แถมยังถามผมด้วยคำสุภาพ ว่ามาทำเหี้ยอะไร อืม พี่ขอพูดได้ไหม พร้อมระบุคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า แซนลองป่วยดู หรือลองวิ่งชนสิบล้อเล่นๆ แล้วให้ใครโทรแจ้งกู้ภัยดูซิ ว่าจะช้าอย่างที่เราสัมภาษณ์ไหม สำหรับไทม์ไลน์ที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีหลังจากเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามคำกล่าวอ้างที่มีเพียงคนบนเรือเท่านั้นที่รู้เวลาจริง เจ้าหน้าที่ชุดแรกไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าเรือของกลุ่มเพื่อนแตงโมขับวนหาโดยไม่มีใครมาให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ก่อนกลุ่มเพื่อนจะหายไปจากที่เกิดเหตุ ข้อมูลจากหนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ชีพที่เดินทางเข้าไปช่วยเหลือในช่วงที่เกิดเหตุกลุ่มไลน์ของอาสาด้วยกันแจ้งมาจากทางหน่วยแพทย์กู้ชีพวชิระว่ามีเหตุพบคนตกน้ำในช่วงเวลาที่แจ้งจากไลน์โดยบันทึกได้ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ชุดแรกได้ลงพื้นที่ถึงจุดเกิดเหตุแต่ตอนนั้นกลับพบว่าเพื่อนของแตงโมยังขับเรือวนหาอยู่ตามคลิปที่ถ่ายไว้ได้สอดคล้องกับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที กระทั่งต่อมาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีทางเรือลำดังกล่าวได้ขับมาเทียบฝั่งแต่ไม่มีใครให้ข้อมูลนอกเหนือจากชายชุดดำตามภาพคือคนที่ยืนอยู่ด้านหลังสุดพอจะพูดรู้เรื่องได้เดินมาคุยก่อนที่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีทางชายคนดังกล่าวได้ขึ้นเจ็ตสกีของเจ้าหน้าที่เพื่อพาไปชี้จุดที่บริเวณสูญหาย หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำชุดแรกได้เดินทางพร้อมเครื่องมือลงพื้นที่ปฏิบัติการค้นหาในช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีก่อนที่เรือของกลุ่มเพื่อนแตงโมได้ขับหายไปทิ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติการค้นหาด้วยตัวเอง คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ดารานักแสดงในฐานะอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูที่เข้าไปค้นหานักแสดงสาวจนเจอร่างได้เปิดใจเล่าว่า ช่วงที่เจอศพของแตงโมยืนยันว่าแตงโมใส่ชุดลักษณะคล้ายบอดี้สูทสีคล้ายเนื้อชมพูลักษณะบอดี้สูทยังคงอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีร่องรอยขาด ตลอดจนบริเวณด้านล่างก็ไม่พบว่ามีร่องรอยการถอดออกจะมีแค่สภาพร่างของน้องเองอาจจะบวมน้ำทำให้บอดี้สูทที่สวมใส่เกิดการรัดตัว บริเวณร่างของเจ้าตัวได้ส่วนลักษณะเสื้อคลุมตามภาพที่เห็นตอนที่เจ้าตัวถ่ายที่ร้านอาหารเสื้อคลุมตัวดังกล่าวยังคงอยู่ผูกมัดที่เอวของแตงโมส่วนผ้าริ้วสีขาวที่คล้ายผ้าลายลูกไม้กลับไม่พบเจอ คาดว่าคงตกหล่นลงไปในน้ำขณะที่ร่างจมลงไป เมื่อถามถึงร่องรอยบาดแผลลึกที่ต้นขาตามที่หลายคนสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากใบพัดเรือช่วงที่แตงโมพลัดตกนั้น ส่วนนี้มองว่าในใจตอนแรกที่พบศพก็คิดว่าร่องรอยดังกล่าวอาจจะมาจากใบพัดเรือช่วงที่น้องตกน้ำแต่คิดไปคิดมา จากสภาพที่ตนเห็นพบว่ารอยบาดแผลค่อนข้างใหญ่และลึกเทียบง่ายๆสามารถเอาฝ่ามือยัดเข้าไปในร่องแผลได้รวมไปถึงเป็นรอยแผลที่ไม่น่าจะใช่ลักษณะของใบเรือฟัน เพราะเป็นรอยเดียวเฉียงหากเป็นใบพัดเรือจริงเนื้อจะต้องกระจายหรือกระจุยไม่ได้เป็นรอยบาดตามที่ตนเห็นในส่วนนี้ตนเองเลยสงสัยเหมือนทุกคนว่าคือร่องรอยอะไรสุดท้ายคนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คงเป็นสถาบันนิติเวช ส่วนปมดราม่าภายหลังที่ผู้จัดการแตงโมและเพื่อนที่อยู่ในเรือให้สัมภาษณ์โดยมีประเด็นที่ทางทั้งคู่อ้างว่าติดต่อกู้ภัยค่อนข้างยากกว่าจะประสานมาค่อนข้างช้าตลอดจนเครื่องมือไม่พร้อมตามหลักความเป็นจริงแล้วกู้ชีพหรือกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นของมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือของหน่วยงานอื่นๆล้วนมีทีมงานสแตนบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อได้รับแจ้งจะมีการประสานทางเครือข่ายเพิ่มแจ้งไปยังทีมงานที่สแตนบายในจุดที่ใกล้ที่สุดทันที ใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีก็พร้อมเข้าไปยังจุดเกิดเหตุส่วนตัวไม่มั่นใจ ว่าที่ล่าช้าใช่เป็นเพราะการให้ข้อมูลหรือการให้รายละเอียดไม่ชัดเจนหรือเปล่าเพราะปกติทีมกู้ชีพที่เข้าไปก่อนการช่วยเหลือจะต้องมีการสอบถามข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อความรวดเร็วในการช่วยเหลือหากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ยังไม่สามารถให้รายละเอียดที่แม่นยำได้ทีมงานเองก็ไม่สามารถลงพื้นที่ตามจุดที่มีการสูญหายได้ยืนยันว่าที่ช้าคงไม่ใช่ทีมกู้ชีพแน่นอน ด้านนายสุพจน์สวดมาลัยชุดกู้ภัยทางน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูที่เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุเป็นชุดแรกได้เล่าว่า ตอนนั้นตนเองไปถึงเกือบจะสี่ทุ่มหลังได้รับแจ้งว่ามีคนตกน้ำไปถึงตนเองได้ประสานติดต่อกับทางกลุ่มเพื่อนของผู้สูญหายโดยที่ถามข้อมูลเบื้องต้นแต่อีกฝ่ายกลับไม่ให้ข้อมูลตอนนั้นทุกคนขับเรือวนอยู่กลางน้ำ โดยที่ไม่ยอมเข้ามาเทียบท่าทีมกู้ภัยพยายามเรียกอีกฝ่ายก็กลับไม่สนใจ ผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทางกลุ่มเพื่อนก็ได้ขับเรือเข้ามาเทียบท่าด้วยอาการไม่พอใจ ก่อนที่ตนพยายามจะสอบถามข้อมูลเพื่อวางแผนในการค้นหา แต่กลับมีทางด้านผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเรือเดินออกมา พร้อมอาการคล้ายคนเมา ก่อนจะพูดว่า พวกมึงจะมาถามอะไรนักหนา จะช่วยหรือไม่ช่วย จะเอาแต่ข่าวหรอ ไม่ช่วยชีวิตคนหรอก่อนที่จะเดินลงเรือไป ทางผู้ชายในเรือยังมีการตะโกนโวยวาย ด่าทอเจ้าหน้าที่กู้ชีพ ถึงขั้นจะเกือบขึ้นมาต่อย แต่ทีมงานกลับหลบก่อน ทางนี้จริงๆแล้วตามหลักแล้วการที่ทางกู้ภัยจะเข้าไปช่วยเหลือได้นั้นทางกู้ภัยเอง ก็ต้องได้ข้อมูลประสานกับทางร้อยเวรเข้าตรวจสอบ เพราะบางเคสอาจจะเป็นเคสฆาตกรรมจึงต้องแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบด้วย ยอมรับว่าส่วนตัวพอทราบข่าวค่อนข้างเสียใจ แต่ไม่ท้อเพราะการช่วยเหลือคนคือหน้าที่ แค่อยากจะบอกอีกฝ่ายว่าจริงๆแล้วควรจะมีสติ และให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพื่อผลดีในการค้นหา ไม่ใช่มาโวยวายหาว่าหิวข่าว ทั้งที่ความจริงเราเองอยากจะช่วยเหลือแต่เพื่อเซฟความปลอดภัยทางทีมงาน ขอให้คิดถึงใจกู้ชีพ ที่ยอมทำงานเพื่อผลดีต่อคนสูญหายด้วย